เพื่อนร่วมทาง กลางสายลม บนถนนสายเก่าที่ทอดยาวไปสุดตา รถราบนถนนแทบไม่มีให้เห็นแล้ว เพราะเมืองนี้กำลังจะกลายเป็นเมืองร้าง เหลือเพียงตึกสูงเงียบงัน ไร้ผู้คนขวักไขว่เหมือนเมื่อก่อน แต่ในความว่างเปล่านั้น ยังมีเสียงฝีเท้าเบาๆ และเสียงหายใจหอบดังเป็นจังหวะ แฮก แฮก วันนี้แดดแรงอีกแล้วนะ เสียงนั้นเป็นของเจ้าข้าวปั้น สุนัขพันธุ์ไทยหูตั้ง ขนสีน้ำตาลอมทอง เขาเคยมีเจ้าของ เคยมีบ้าน แต่หลังเหตุการณ์ครั้งใหญ่ที่ทำให้ผู้คนย้ายหนีออกจากเมือง ข้าวปั้นถูกทิ้งไว้ข้างรั้วบ้านเก่าๆเพียงลำพัง หลายเดือนผ่านไป เขาเรียนรู้ที่จะเอาตัวรอดด้วยการคุ้ยเขี่ยเศษอาหาร ดื่มน้ำตามร่องน้ำขัง จนร่างกายผอมบาง แต่ในดวงตากลับยังเต็มไปด้วยประกายแห่งความหวัง ในวันหนึ่ง ขณะที่เขาเดินเลียบกำแพงโรงเรียนเก่า ข้าวปั้นก็ได้พบใครบางคน เหมียว อย่าเข้ามานะ ฉันมีเล็บแหลมมากนะเจ้าหมา เสียงขู่ฟอพร้อมหลังที่โกงงอ ปรากฏร่างของเจ้าไหมฝ้าย แมวสีขาวลายเทา ดวงตาเขียวเข้ม เธอเคยเป็นแมวในบ้านเช่นกัน แต่เลือกหนีออกมาเพราะไม่อยากถูกขังกรง ครั้งแรกที่ทั้งคู่พบกัน เต็มไปด้วยการระแวงและการท้าทาย ข้าวปั้นเห่าลั่น ส่วนไหมฝ้ายก็ขู่เสียงดัง แต่แล้วเสียงฟ้าร้องก็ดังก้องฟ้า ฝนกำลังจะตก ทั้งคู่หันไปมองท้องฟ้า ก่อนที่สัญชาตญาณจะทำให้ทั้งสุนัขและแมว ต่างมองหาที่หลบฝน แล้วบังเกิญวิ่งไปยังซอกเดียวกัน คือใต้เพิงไม้ที่กำลังพัง เม็ดฝนแรกตกกระทบพื้นดังก๊อกแก๊ก กลายเป็นม่านน้ำที่ปกคลุมเมืองร้างไว้ ข้าวปั้นนั่งหอบหายใจ ส่วนไหมฝ้ายก็ขดตัวสั่นเล็กน้อย ก็ได้ วันนี้ฉันจะยอมอยู่ใกล้ๆเจ้าหน่อย แต่ห้ามแตะตัวเด็ดขาดนะ ตกลง ฉันก็ไม่อยากโดนข่วนเหมือนกัน เสียงฝนตกยาวนาน ราวกับเป็นดนตรีที่ค่อยๆคคลายความระแวงในใจ ทั้งคู่จึงเริ่มนั่งเงียบๆข้างกัน หลังวันนั้น ข้าวปั้นกับไหมฝ้าย บังเอิญเจอกันอีกเรื่อยๆ บางครั้งที่กองขยะหลังตลาดเก่า บางครั้งที่บ่อน้ำกลางสวนร้าง แรกเริ่มพวกเขายังแบ่งแยกอาณาเขตกันชัดเจน แต่ไม่นานกลับเริ่มแลกเปลี่ยนสิ่งเล็กๆให้กัน วันหนึ่ง ข้าวปั้นลากถุงพลาสติกที่ยังมีเศษข้าวเหนียวหมูปิ้งมาให้ไหมฝ้าย แบ่งกันกินสิ ฉันกินไม่หมดหรอกนะ ไหมฝ้ายทำเป็นเฉิด แต่สุดท้ายก็กินอย่างเอร็ดอร่อย เธอจึงหันไปคาบปลาแห้งชิ้นเล็กที่เธอซ่อนเอาไว้ ของฉันบ้าง ลองกินสิ ตั้งแต่นั้นมาทั้งคู่ก็กลายเป็นเพื่อนร่วมทาง ข่าวลือเล่าขานระหว่างสัตว์พเนจรในเมือง บอกว่ามีทุ่งกว้างอยู่ไกลออกไปหลายวันเดิน ที่นั่นมีอาหารอุดมสมบูรณ์ น้ำใสสะอาด และไม่มีเสียงฟ้าผ่าของเมืองที่กำลังพังทลาย เราลองไปกันไหม ข้าวปั้นถาม ขณะที่นั่งมองพระจันทร์เต็มดวง ไหมฝ้ายเลี่ยขนช้าๆ ทุ่งกว้างเหรอ ฟังดูเหมือนนิทานที่นกชอบเล่าเล่น แต่ฉันก็เบื่อเมืองนี้เต็มทีแล้วเหมือนกัน แล้วการเดินทางก็เริ่มต้นขึ้น การออกเดินทางไม่ใช่เรื่องง่าย ทั้งคู่ต้องเผชิญกับความหิวโหย ความเหน็ดเหนื่อย และบางครั้งยังเจอกับสัตว์จรตัวอื่นที่ไม่ต้อนรับพวกเขา คืนหนึ่ง พวกเขาเจอกับฝูงสุนัขจรจัดที่จ้องด้วยสายตาเป็นศัตรู นี่มันอาณาเขตของพวกเรา ไปซะ หัวหน้าฝูงคำราม ข้าวปั้นยืนบังไหมฝ้ายไว้ แม้จะรู้ว่าตัวเองอาจสู้ไม่ไหว แต่น้อยนัก หัวหน้าฝูงกลับหยุดนิ่ง เพราะได้ยินเสียงฟ้าผ่าดังสนั่น จนฝูงสุนัขแตกฮือหนีไปเอง ข้าวปั้นทรุดตัวลงด้วยความโล่งอก ไหมฝ้ายหันมาพูดเบาๆ นายมันบ้า แต่ก็ขอบใจนะ อีกครั้ง ทั้งคู่ต้องข้ามน้ำที่กระแสน้ำเชี่ยว ข้าวปั้นว่ายน้ำพาไหมฝ้ายบนหลังข้ามไปอย่างทุลักทุเล น้ำไหลแรงจนเกือบพัดทั้งคู่หายไป เมื่อขึ้นฝั่งได้สำเร็จ ไหมฝ้ายก็กอดข้าวปั้นไว้แน่นโดยไม่รู้ตัว ก่อนรีบตีหน้าขรึมกลบเกลื่อน หลายวันผ่านไป ร่างกายทั้งคู่เต็มไปด้วยบาดแผล แต่หัวใจกลับแข็งแกร่งกว่าเดิม จนกระทั่งวันหนึ่ง ม่านหมอกค่อยๆเปิดเผยภาพเบื้องหน้า ทุ่งกว้างจริงๆ หญ้าเขียวขจีทอดไกลสุดสายตา มีน้ำธารใสไหลผ่าน เสียงนกขับขานก้องกังวาน ข้าวปั้นหันไปมองไหมฝ้าย เรามาถึงแล้ว ไหมฝ้ายยกหางสูง ดวงตาประกาย ฉันนึกว่าจะไม่มีวันได้เห็นอะไรแบบนี้ ทั้งคู่วิ่งไปบนทุ่งหญ้า ราวกับได้กลับคืนสู่เสรีภาพที่แท้จริง ตั้งแต่นั้นมาข้าวปั้นกับไหมฝ้ายก็อาศัยอยู่ด้วยกันในทุ่งกว้างแห่งนั้น วันเวลาผ่านไป พวกเขายังคงแบ่งปันอาหาร ปกป้องกันและกัน และหัวเราะไปกับเรื่องเล็กๆที่พบเจอ แม้จะมาจากต่างสายพันธุ์ ต่างนิสัย แต่สิ่งที่ทั้งคู่ได้เรียนรู้คือ ความเป็นเพื่อนไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราเหมือนกันแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่าเรายอมเดินเคียงข้างกันได้นานเท่าใด เสียงเห่าของสุนัขกับเสียงเมียวของแมว ดังประสานก้องไปในทุ่งกว้างกลางสายลม กลายเป็นตำนานเล็กๆของเมืองที่ครั้งหนึ่งเคยร้าง แต่ยังทิ้งมิตรภาพที่ไม่มีวันสูญหาย